ด้วยตนเอง แต่พี่จะถือว่าเอง ภิกษุทั้งหลายการที่บุคคลจะประกาศ ว่าตนเองเป็นผู้รู้ในมรรคในผล มีเหตุอยู่ห้าประการ ฟังเด้อ เอาเป็นข้อมูลไปเนี่ย ใครพูดได้ว่ามาประกาศเจ้าของเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ก็จึงจึงสังเกต มันมีเหตุให้คนประกาศอยู่ห้าประการ หนึ่ง ประกาศ เพราะ ความโง่ มูโมหตาอัญญาพยากรณังอัตตานัง เธอประกาศว่าตนเองผู้รู้มรรครู้ผลอริยมรรคอริยผล เพราะความเป็นผู้หลง สองมันทัตตาอัญญาพยากรณังอัตตานัง เธอประกาศพยากรณ์ตนเองว่าเป็นผู้รู้ ผู้เป็นอัญญาเป็นพระอรหันต์พระอริยเจ้าเพราะความโง่ โง่คนนี้อย่างเขาเขาจะบอกจะว่าจะของโง่หรือจังไรพวกนี้ สาม ปาปิชตา อัญญาพยากรณังอัตตานัง เธอประกาศความเป็นผู้รู้ ในอริยมรรคอริยผลว่าเป็นอริยเจ้า เพราะความปรารถนาลามก อยากได้อย่างเขามาถวายเจ้าของว่าเจ้าของเป็นพระอริยเจ้าคนบอก เขาสังเกตบ่มันบ่บ่บ่นี้ไกลทุกอย่างหรอก สามเลยบอก สี่มานะ จิตกำเริบ อวยูติติจิตแตกซ่านกับเส้นกระสาอวยูเป็นบ้าเขาจะพิษ ห้าเป็นอิหลีไปไหนวะ ห้า ภูตังอัญญังพยากรณังอัตตานัง เธอรู้แจ้งเห็นจริงเธอจึงประกาศ ประกาศจังซี่ ไม่มีกรณี ทั่วๆไป จะมีกรณีอยู่อยู่อยู่อย่างเดียว คือถ้าพระอรหันต์องค์นั้นท่านตรัสรู้ปั๊บ ท่านจะรู้ว่าวันนี้ท่านจะตาย คงไม่เกินคืนนี้ จะต้องตาย อายุมาสิ้นแล้ว เราตั้งใจบำเพ็ญบารมีสาวกบารมีญาณมาถึงแค่นี้เพื่อจะบรรลุธรรมชำระกิเลสวันนี้เราชำระเราจะต้องตาย การตายของเรานั้นจะไม่มีประโยชน์แก่ใครการที่เรารู้เราเห็นไม่มีประโยชน์แก่แก่ใครประกาศหมู่นั้นรับอยู่ไปตีละครั้ง ปุ๊กงูมาถามให้มาถาม จังซี่ก็มี มีเท่านั้น นอกนั้นบ่มีอยู่ซื่อๆประกาศงูสิบอกว่าบ่แม่น ก็เอาจูงแขนไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าซักฟอกเขาจะพี่เป็นสอนไหม เคยมีบ่อยๆประกาศเจ้าของเป็นพระอรหันต์น้ำมู มูอย่างอย่างพระสาติเก ลูกชาวประมง อยู่ดีๆว่าเห็นเบิดหูจักเบิดเทพพระเจ้าสอนเขาเป็นพระอรหันต์แต่ว่า ภาษาลิบุตรใครสอนก็มันไม่เชื่อว่าเขาจะผิดจูงไปหาพระพุทธเจ้า ประกาศผิดนี่เพื่อนว่า มันจะไปหลอกลวงโลกพระพุทธเจ้ายอเอาก็จังจังจนจังย่อม จังฝึกใหม่ หลงเลยนะ มูโมหตาอัญญาพยากรณังอัตตานัง เข้าใจผิดด้วยความลุ่มหลงว่าตนเองพระอริยะพระอรหันต์ก็ประกาศ แต่กี้พระอรหันต์อีหลีเพิ่นไม่มีเพิ่นก็ไปบอกมันบ่แม่นจะบอกจังซั่นบ่เชื่อต้องจูงมาหาพระพุทธเจ้า นี่คือความรับผิดชอบต่อพระศาสนา แต่มีบางกรณีอย่างพระ อรหันต์หอเขาที่เคยเทศน์ให้ฟัง ทำความเพียรอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน มาไปบิณฑบาตไม่ฉันอาหาร คิดถึงเจ้าของหอเขา กินห่อเขาของของพ่อซื้อหกตำลึง มันก็โพสต์ยังว่าหกหกตำลึงเนี่ยมันซื้อรถบาทได้สามขั้นผลสมัยตะกี้ ไปซื้อห่อเขาผู้นึงอยู่กลางดง อยากทำบุญหลาย เงินนั่นก็เงินไปรับจ้างหีบอ้อย จะเอาไปไถ่ลูกสาว เอาลูกสาวไปจำนำ ไปซื้องัว งัวนมมาบีบนมเฮ็ดน้ำกินไปถวายพระ เจ้าของพระกันทุกอย่าง ไม่ได้ทำบุญก็เลยคิดอยากจะทำบุญ พอตกลงไปทำบุญก็ไปหาพักหาหยามไปทำบุญ พระรับเลยพระพระกินของเราเอาไปให้สุนัขกินแล้วเราเครียด ไห้ห้องมาเมียเรา ผัวถ่ายอยู่บ้านเห็นเมียไห้มาแบบเธอร้องไห้ทำไม ไปทำบุญน่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสเธอทำไมต้องร้องไห้ น้อยใจ พระผู้เป็นเจ้าไม่ฉันไม่บริโภคอาหารของเราเลย รับแล้วก็เอาวางให้สุนัข ฉันแต่ของคนอื่นบุญเราก็เลยไม่มี ผัวก็เลยฉลาดว่าเราไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับพระคุณเจ้าให้ฉันของเรา ของเราเป็นของคนยากคนจนอาหารเราไม่ปาณีตแกเอ้ยท่านก็สามารถจะเลือกฉันอะไรอาหารดีๆที่เขาปาณีต ที่เขามีเงินมีทองทำไป เพราะเราเป็นคนอาภัพมันก็ต้องอาภัพอย่างนี้แหละ ก็ฉลาดขึ้นมาอีกกุศลจิตเกิดขึ้น เมียนะ พี่เราไม่ใช่คนอาภัพนะเรามีลูกสาวอยู่ ลูกสาวเราจะมีอยู่ เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับลูกสาวของเธอล่ะ เอาลูกสาวเราไปจำนำ จำนำทำทำอะไรจะขายก็ไม่ขายจำนำ แล้วจึงหาเงินไถ่ เอาเงินไปจำนำลูกสาวแล้วไปซื้องัวพระฉลาดคือไม่ก็เลย ซื้องัวนม ที่ที่ฉันเอาไปท่านไม่ฉันท่านฉันแต่อาหารที่คลุกด้วยนม ยอดมันดะปัจจัยแห่งโครสยอดอาหารของคนอินเดีย ท่านฉันแต่อาหารที่คลุกด้วยนมนมงัว ของเราไม่มีนมท่านเลยไม่ไม่ฉันเอาให้สุนัข เราไปซื้องัวนมมารีดทำอาหารทุกวันไปถวายพระท่านจะต้องกินของเราเราจะได้บุญชาติหน้า ก็เลยตกลง เอาลูกสาวไปจำนำเศรษฐี หกเดือนจะมาไถ่คืน หกตำลึงหกตำลึง ตีราคาหกตำลึง ตอนนี้เอาลูกสาวไปไปจำนำจะเอาไปใช้อะไรก็ได้เป็นคนใช้ ไม่ให้ค่าจ้าง แต่ฉันจะมาไถ่เมื่อครบกำหนดหกเดือนหรือครบก่อนคอยผมที่ฝั่งลำธารนะผมจะไปธุระสักหน่อยในป่า ไม่บอกว่าจะไปอะไร แล้วผมจะมาและเราทั้งสองก็เดินทางเป็นเพื่อนกันไม่หลงดอกผมรู้จักทางหมด ไปนั้นไปตามเสียงขวานที่เขาสับไม้ ไปหาถามซื้อห่อข้าว อยากเอามาถวายพระพระไม่ได้ฉันมาแล้วสามวัน หมอนั้นก็เกิดความโลภขึ้นมาทันที ขอแบ่งซื้อห่อข้าว ไม่ได้เอาห่อข้าวมาเลยมามามาทำงานในป่าเอามาสิ ไม่เอาห่อข้าวมาจะมาทำงานได้อย่างไร มาขายให้เราบ้างสักคนละครึ่ง เราจะซื้อ ไม่ขาย ขายครึ่งเดียวไม่พออิ่มเธอเธอไปกินก็ไม่อิ่มฉันกินก็ไม่อิ่มทำไมเลยถ้าขายต้องขายหมด ไม่ต้องกินมันเลยถ้าซื้อก็ต้องซื้อหมด นั่นความโลภกับความโกงมันมาพร้อมกัน อันนี้ก็เลยถามเอาซื้อหมดก็ซื้อหมด ท่านจะขายเท่าไหร่ไม่ตั้งราคาเพราะเราไม่ไม่ไม่ใช่คนอยากขายท่านอยากซื้อทั้งตั้งเอาเอง ขายไหมห่อหนึ่งตำลึงหนึ่ง หัวใจตาโตขึ้นมาเลย เงินตำลึงหนึ่งมันซื้อช้างก็ได้ ไอ้นี่มันเป็นเศรษฐีมาจากไหนวะ ไม่ขายดอก ความโลภเกิดมาโลภะจะเลยเกิดขึ้น ฉันไม่ใช่เป็นคนอยากซื้ออยากขายดอกฉันมากิน ถ้าแกอยากได้จริงๆแกก็ซื้อ คนนี้ขึ้นราคาเลยสองตำลึงไม่ขายสามตำลึงไม่ขายสี่ตำลึงไม่ขาย พูดมาเลยยกให้ทั้งห่อเอาเอาหมดนี่ แลกกันเลย เงินในที่นี่หนักกว่าห่อข้าวท่าน หมอนี่ก็จับเอาหนักจริงๆก็ยกห่อข้าวให้คิดว่าจะไร ก็เลยถามว่ามีค่าเท่าไหร่นะหกตำลึง ไอ้หมอนี่ก็ฟันละวานเลยหวานเหมือนถูกลอตเตอรี่ ขายห่อข้าวหกตำลึง อยากทำบุญมากซื้อเลย แรงงานที่ไปวิ่งหีบอ้อยอยู่สามเดือน มดอยู่ในห่อของนี่ <laughs> วิ่ง วิ่งไปหาพระ ไปเห็นพอดีท่านอาบน้ำเสร็จ ก็ไปกราบ พระผู้เป็นเจ้า วันนี้โชคดีได้เกิดขึ้นแก่โยม หลายเดือนแล้วที่โยมไม่เคยเห็นพระ ที่ในป่าในดงเช่นนี้ น่าได้ว่า ทุลภายทัศนายหาดูได้ยาก มโนภาวะนิยังจิตตัง ท่านยังภาวะแห่งจิตใจของโยมนี้เจริญขึ้น วันนี้โยมขอถวายอาหารบิณฑบาตเวลาในขณะนี้ยังไม่เที่ยงดอก ขอนิมนต์ท่านรับฉันซะ อนุเคราะห์บุญแก่โยมท่านเลยเปิดบาตรรับ คนนี้ใส่ลงไปได้ครึ่งหนึ่ง